โชคใหญ่หล่นทับนักร้องหนุ่มสุดฮอต นุกธนดล ทะเบียนรถให้โชคถูกลอตเตอรี่คนเดียว 4 ใบ รับทรัพย์เต็มๆรางวัลเลขหน้า 3 ตัว เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ว่าจะไปไหน ทำอะไรก็จะมีแฟนๆ ด้อมตุ๊กตาคอยมาเป็นกำลังใจให้อย่างสม่ำเสมอ สำหรับนักร้องหนุ่มนุกธนดล ที่มีผลงานเพลงออกมาให้แฟนๆ ได้ฟังมากมาย ซึ่งต้องบอกเลยว่าช่วงนี้งานแน่นสุดๆ ทั้งงานโชว์ตัว งานร้องเพลง นอกจากนี้ยังโกอินเตอร์ดังไกลไปถึงต่างประเทศอีกด้วย ล่าสุดนักร้องหนุ่มนุกธนดลได้มีการเคลื่อนไหวในเพจ Facebook นุกธนดล นุกธนดล ซึ่งเป็นการโพสต์ภาพเจ้าตัวคู่กับลอตเตอรี่ชุด 4 ใบพร้อมระบุแคปชั่นชวนเฮ ครั้งแรกของการขึ้นสีเขียว กะจะซื้อ เลขรถ 00 หลังแต่ดันไปถูกเลขหน้า 555 อีกทั้งนุกธนดล ก็ยังโพสต์ขอโทษแฟนคลับด้วยที่ไม่ได้ลงรูปทะเบียนรถให้ทุกคนได้เห็น ไม่เช่นนั้นก็อาจจะถูกรางวัลไปพร้อมๆกันด้วยก็ได้